สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาชม เหรียญสามัคคีมีสุขกูผู้ชนะนะครับ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านหน้าเหรียญนะครับ เขียนว่าสามัคคีมีสุข ด้านหลังก็เขียนว่าฤๅษีลิงดำนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อทองแดง ผิว ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็มีติดวงเดือนนิดหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับ เห็น เป็นวงเดือน นะครับ ก็เห็นเป็นวงเดือนนะครับ แต่ก็ติดไม่มากนะครับ ติดนิดหน่อยนะครับ ก็ ชมกันที่ด้านหลังนะครับ ที่ก็ด้านหลังก็เป็น เขียนว่ากูผู้ชนะนะครับ เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งครับผม อันนี้มาชมกันที่ เหรียญรุ่นสองนะครับ เหรียญรุ่นสองจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ พิมพ์จะเหมือนคล้ายๆกับรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเนื้อของรุ่นสองจะเป็น เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ครับ เขียนเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เรียกว่า เหรียญสามัคคีมีสุข กูผู้ชนะรุ่นสองนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ พิมพ์ เหมือนกับรุ่นหนึ่งครับ แต่ก็ จะเป็นกระไหลทองนะครับ ชมกันที่เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้จะเป็น บล็อกตั้งหากนะครับ จะเป็นรุ่น3นะครับ สามัคคีมีสุขกูผู้ชนะนะครับ เหรียญนี้เป็นรุ่น3นะครับ หรือว่าในสายหลวงพ่อจะเรียกกันว่า บล็อกหน้าใหญ่นะครับ ก็คือ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ จะใหญ่นะครับ ในรุ่นนี้ก็ ทางวัดเอาไปเลี่ยมกรอบ ที่รวมกับผ้ายันวิชัยสงครามนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ พบน้อยครับ รุ่น3นะครับ ด้านหลังก็เป็นครูผู้ชนะ เป็นพระเจ้าตากเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็น สามัคคีมีสุขทั้ง3รุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็น สังเกตว่า จะคนละบล็อกกันเลยนะครับ ก็คือว่าบล็อกนี้บล็อกที่3นะครับ เหรียญรุ่น3นะครับ จะบล็อกหน้าใหญ่นะครับ เขาจึงเรียกกันว่าบล็อกหน้าใหญ่นะครับ พบยากนะครับ จะพบยากกว่ารุ่น1และรุ่น2นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ทางวัดนำไปเลี่ยมพยัญวิชัยสงครามที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะไม่ทันท่านปลุกเสกนะครับ จะเป็น เจ้าวาดองค์ต่อจากหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่ออนันต์นะครับ จะสร้างนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับนี่ครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับมีหลายจุดนะครับที่แตกต่าง จากรุ่น2และรุ่น3นะครับ ครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ามีความชำนาญก็จะสามารถแยกได้นะครับจำบล็อกได้นะครับ เหรียญที่ไม่ทันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ออกจากวัดเหมือนกันครับ เจ้าอาวาสองค์ถัดจากหลวงพ่อเป็น ผู้ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่ออนันต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้ง3รุ่นนะครับเดี๋ยวจะไล่ชมใหม่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น1นะครับ เนี่ยทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นรุ่น2ครับ แล้วก็รุ่น3นะครับบล็อกหน้าใหญ่ อันนี้รุ่นนี้ไม่ทันนะครับ ก็สามารถเซฟภาพไว้ชมได้นะครับ โอเคครับสำหรับเหรียญสามัคคีมีสุข กูผู้ชนะนะครับ ที่การดูบล็อกดูว่าทันไม่ทันนะครับแล้วก็ดูว่ามีกี่รุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ